จะแอบเปิดขนมได้ไหมดูสิดูสิ เปิดเบิดมือพี่น้องขนมน่ะเบิดกล่องว่ะ สองเอื้อยน้องนี่ เอาหัวหลุดหลุดหลุด เขาเปิดได้เลยพี่น้องเบิดกล่องหนึ่งแล้ว แม่บ่เห็นเนาะ ตื่นขึ้นเลยว่าเห็นบ่แม่นอนยังก็เว้นเนาะ ตื่นขึ้นลูกพากันกินขนมเบิด ดูซิกล่องนี้จะเกิดจะแกะได้ไหม ถ้าน้องเปิดเลย มันน้องดอกไม่ใหญ่แล้วเนี่ยไม่ใหญ่18 ปีแล้วนี่ อันนั้นเพิ่งจะ3 เดือนนั่นแมวน้อย เอ้า ช่วยตัวเองก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้หลายรอบแล้ว ตัวอื่นเขานอนหลับได้จะกินแต่ขนมสองตัวนี้ ช่วยกันแกะสิ เอา หมดแล้วพอแล้วนะ ตัวอื่นเขานอนหลับตัวเองกินอยู่เนี่ยสองตัวเนี่ย เอาไว้ให้เพื่อนกินด้วยลูกเพื่อนนอนหลับนะ ก็ซ้ำเล็กหน่อยเลยพี่น้องเห็นขนมบ่ได้ต้องเปิดแกะให้กินให้เบิดอยู่เนี่ยมองนี้เลยแต่ว่าไปเสี่ยงไว้ คนไม่แต่กระปุกขนมได้พุ่นน่ะ เบิดไปแล้วปุกหนึ่งนะ แต่เช้าอ่ะ มาหนี หลายตัว เนี่ยสองตัวนี้ไม่ยอมนอนดูสิ เอา มาแย่งกันนะกินด้วยกันนะ แม่ไม่แกะให้กินนะอย่าด่ากันนะ